ถ้าปีนี้เป็นปีที่ทุกคนบอกว่าหุ้นอเมริกาแพงแล้วหุ้น tech อเมริกา AI เนี่ยจีนก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลย ผมก็ยังค่อนข้างมองเชิงลบกับดอลลาร์นะครับว่าโดยรวมเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ถูกกดดันลงมาได้อย่างน้อย 3-5% เป็นอย่างต่ำ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุ้มไหมกับการลงทุนอเมริกาเนี่ยมันเลยคุ้มยากหน่อย
สินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทองคำซึ่งถ้าใครลงทองคำเนี่ยก็ได้ไปเต็มๆเลยนะคะ หรือว่าจะลงใน ตลาดหุ้นแต่ละโซนว่าเราควรจะโซนไหนที่ดูน่าสนใจมากที่สุดถ้าเอาตัวเงินดอลลาร์เนี่ยเข้ามาจับด้วยนะคะเนื่องจากว่าเขามากที่สุดเงินดอลลาร์ตอนนี้ใช้มากที่สุด
โอเค คือถ้าเกิดเรามองแบบดอลลาร์เข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยต้องแบบนี้ก่อนนะครับว่า จริงๆอ่ะ อย่างแรกเลยก็คือว่า พอเวลาเรามองดอลลาร์เนี่ยเราจะมองเทียบกับในฝั่งของอเมริกาเป็นหลักนะครับพอเป็นประเทศอื่นเนี่ยมันก็จะมีดอลลาร์อ่อนแต่ว่ามันจะมีสกุลเงินของเขาเนี่ยแถมเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะดูสกุลเงินหลักในประเทศเขาเนี่ยแถมเข้ามา เพราะฉะนั้นดอลลาร์เนี่ยมันจะเกาะกับในฝั่งของการลงทุนในฝั่งของอเมริกามากที่สุดเรามองแบบนี้ก่อนนะครับว่าโอเคเรื่องของทิศทางของค่าเงินดอลลาร์นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาถือว่าอ่อนค่าลงมาค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ ธีมหลักๆเนี่ยถ้าเรามองก็คือเป็นธีมของ1คือความกังวลในเรื่องของการคลังนะครับของอเมริกาเองภาพรวมของดอกเบี้ยที่พลิกกลับมาเป็นขาลงนะครับแล้วก็ในเรื่องของเงินทุนที่ มีการย้ายออกจากอเมริกาเพื่อไปลงทุนในที่อื่นอันนี้เราเห็น3อย่างเนี้ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ โอกาสที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงปี 2026 เนี่ยถามว่ามีไหมในเชิงของธีมเนี่ยต้องบอกว่ามีแต่ว่าไม่เยอะนะครับอย่างแรกเลยคือนโยบายการเงินนโยบายการเงินเนี่ยส่งผลไม่ได้เยอะมากนะครับในปีนี้ปีที่แล้วส่งผลเยอะกว่าเพราะว่าเปลี่ยนเทรนด์ แต่ปีนี้ก็ยังเป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงอยู่นะครับแล้วก็ถ้าการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นจริงเปลี่ยนประธานเฟดแล้วนะครับแล้วก็ มีมุมมองใหม่ว่าอาจจะลดดอกเบี้ยลงไปได้มากกว่านี้อีกนะครับโอกาสที่ดอลลาร์จะอ่อนค่าต่อเนื่องก็มีอย่างที่2เนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนสกุลเงินดอลลาร์เป็นอย่างอื่นเราเห็นมาแล้วกับทองคำนะครับซึ่งโอเคหลายคนอาจจะบอกว่าทองแพงมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเนาบอกว่าก็คือเฮ้ยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับคำถามก็คือว่าธีมทองคำเนี่ยมันจบแล้วหรือยังในปีนี้นะครับคือปีที่แล้วเนี่ยมันดีมากเลยต้องบอกว่าปีนี้ก็ยังไม่จบนะครับ narrative เดิมเนี่ยหรือว่าเรื่องราวเดิมๆที่เราใช้เทรดทองคำก็ยังใช้ได้ภายในปีนี้อยู่เพียงแต่ว่านะครับคือพอมันปรับตัวขึ้นเยอะเนี่ย sensitivity มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับปีที่ 2มันไม่ดีเท่าปีแรกคือปีแรกเราอาจจะรู้สึกว่าแบบโอเคเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องใหม่มันใส่เข้ามาเต็มไปหมดเลยแต่ปีที่2เนี่ยเรื่องเดิมๆอาจจะส่งผลแบบ
อืม
เท่าเดิมไม่ได้แล้วโอเคคือมันไม่มีทางบวกแบบ 60% นะครับแต่คำถามจะกลับไปลบไหมเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ไม่บวกกับดอลลาร์อันนี้เรียกว่าเป็น flat นะครับส่วนอย่างที่3เนี่ยผมให้ความสำคัญมากเลยก็คือว่า เงินที่เข้ามาลงทุนในฝั่งของดอลลาร์ในปีก่อนเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยสามารถทรงตัวอยู่ได้นะครับแล้วก็ทำให้สกุลเงินอื่นเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ outperform มากนักซึ่งหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือเงินลงทุนที่เข้ามาในฝั่งของ AI ที่ลงทุนซื้อหุ้น AI เนี่ยมันประมาณแบบ 6-7% ของ GDP สหรัฐทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าสหรัฐจะขาดทุนขาดดุลอะไรเงี้ยมีประเด็นในเรื่องของการค้ายังไงเนี่ยเงินมันยังไหลเข้ามาอยู่นะฮะแต่ถ้าปีนี้เป็นปีที่ทุกคนบอกว่าหุ้นอเมริกาแพงแล้วหุ้น tech อเมริกา AI เนี่ยจีนก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับแล้ว downside เนี่ยมันจะเกิดแรงแล้วก็เร็วมากนะฮะต้องค่อยๆทยอยติดตามดูซึ่งผมก็ยังค่อนข้างมองเชิงลบกับดอลลาร์นะครับว่าโดยรวมเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ถูกกดดันลงมาได้อย่างน้อย 3-5% เป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็ลึกกว่านั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่เคยบอกเลยว่าอยากได้ดอลลาร์แข็งนะครับเป็นประธานาธิบดีดอลลาร์อ่อนมาเสมอแล้วก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ซึ่งมันก็เลยสนับสนุนนะครับ thesis ที่ว่าดอลลาร์อาจจะอ่อนต่อคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคุ้มไหมกับการลงทุนอเมริกาเนี่ยมันเลยคุ้มยากหน่อยเหมือนเดิมนะคุ้มยากหน่อยก็คือว่าหุ้นเขาอาจจะขึ้นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะโดนค่าเงินดอลลาร์อ่อนที่กลบแต่ว่าประเทศอื่นล่ะนะครับ thesis ในฝั่งของยุโรปผมเชื่อว่ายังเหมือนเดิมนะฮะว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คนอเมริกาเองเนี่ยจะเลือก hedge ด้วยยุโรปเป็นที่แรกเงินยูโรเป็นที่แรกนะครับ อยู่ที่ว่าประเด็นเรื่อง geopolitics กับยุโรปเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนซึ่งโดยส่วนตัวยังเชื่อว่ามีโอกาสสูงที่จะดีขึ้นนะครับถ้าสงครามรัสเซียยูเครนจบราคาน้ำมันลงเนี่ยแล้วก็เงิน flow ออกมาอันนี้ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่น่าสนใจอันนี้ก็คืออันหนึ่งนะคิดว่ายังดีอยู่ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่คล้ายๆกับอเมริกาคือหุ้นอาจจะดีนะแต่ว่า downside ในเรื่องของค่าเงินอ่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กดดันนะครับคือประเด็นคืออ่อนไปเยอะแล้วนะฮะก็ถามว่าจะอ่อนไปได้มากกว่านี้ไหมอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถามว่าคงไม่กลับไปอย่างรวดเร็วภายในปีนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะดีน้อยกว่ายุโรปนิดหน่อยในเชิงของการลงทุนก็คือหุ้นอาจจะขึ้นได้แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้มีแรงส่งในเชิงของค่าเงินเข้ามาสนับสนุนแล้วถ้าเกิดค่าเงินเกิดแข็งขึ้นมาเนี่ยมันกลายว่าหุ้นญี่ปุ่นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นหุ้นส่งออกอาจจะมีการปรับตัวลงด้วยซึ่งก็จะทำให้ตลาดเนี่ยออฟเซ็ตกันไปนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของ DM เนี่ยเราก็จะแนะนำลงทุนยุโรปเป็นที่แรกส่วนฝั่งของ EM เนี่ยก็ยังค่อนข้างมองไปที่ ประเทศ North Asia นะครับแล้วเราก็ยังค่อนข้างมองบวกกับในฝั่งของจีนนะครับแล้วก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนนะครับณดอลลาร์น่าจะอ่อนแต่ว่าหยวนบาทเนี่ยน่าจะทรงตัวได้นะฮะก็คือเรากับหยวนน่าจะแข็งในรูปแบบที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ไม่ได้ หยวนก็อาจจะไม่ได้อ่อนกว่าเราไปมากนักนะครับเพราะฉะนั้น downside ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะไม่มีแต่ว่าก็จะได้ upside ในเรื่องของพัฒนาการนะครับหรือว่าการใช้ AI รวมไปจนถึงการขยับนโยบาย มาสนับสนุนเทคโนโลยีรวมไปจนถึงสนับสนุนแบบการเพิ่ม margin ในบริษัทจดทะเบียนด้วยกันเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งใน policy ที่สนับสนุนตลาดสูงนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของเอเชียเนี่ยเราก็ยังมองไปที่North Asia หรือว่าในฝั่งของเอเชียก่อนแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่รวมกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยยังถือว่ามีโอกาสที่จะ outperform ในปีนี้นะครับ
ที่สุดในทีมวิเคราะห์ของทางคุณโจ๊กเนี่ยคืออะไรคะ สินทรัพย์ที่เป็นที่สุดเนี่ยปีนี้2026เนี่ยของเราคืออะไรคะ
สินทรัพย์ที่สุดนะฮะที่คิดว่ามี opportunity ที่สุดในปีนี้ผมมองเป็นสินแร่นะครับแต่ว่าผมมองเป็นสินแร่อันดับ3นะครับก็คือทองแดงนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในปีที่ outperform ได้อย่างมากนะฮะแต่ว่าก็ต้องมองแบบนี้ก่อนคือธีมของ Finansia เนี่ยธีมของผมเนี่ยในปีนี้ไม่ได้มองว่าตลาดจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้ดีมากๆนะครับเรา ถ้าเทียบกับทั่วโลกเนี่ยเรามอง S&P 500 แค่ประมาณ 7,000 จุดเท่านั้นเองหมายความว่าตอนนี้ใกล้ fully value มากแล้วนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มองต่ำนะฮะก็คือมองว่า AI เนี่ยไปต่อลำบากนะฮะคือน่าจะเป็น period ที่รายได้ขึ้นแต่ว่า multiple ลดลงนะฮะคือ period growth ธรรมดานะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นกลุ่มที่สามารถเติบโตโดย ขยับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของ AI ที่ยังมีการลงทุนสูงได้ดีซึ่งเรายังมองไปคือทองเนี่ยถามว่าดีไหมมันเป็นเรื่องของ dollar debasement ซึ่ง story เนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าไม่น่าจะได้เท่าเดิมเงินเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไรซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นโลหะที่ถ้ามองในเชิงของพัฒนาการของเศรษฐกิจเนี่ยยังค่อนข้าง niche พอสมควรแล้วก็ pricing เนี่ยผมยังเชื่อว่า ไม่ถูกนะฮะคือไม่ได้ถือว่าคุ้มค่าในการซื้อแต่ทองแดงเนี่ยมันไม่แพงข้อแรกคือมันไม่แพงก่อนนะครับแล้วก็ข้อ2เนี่ย supply ค่อนข้างจำกัดแล้วก็โอกาสนะครับที่มันจะมีการปรับตัวบวกขึ้นมาเมื่อทุกคนเนี่ยขยายการลงทุนเนี่ยมันเลยมีความเป็นไปได้สูงนึกสภาพนะฮะคืออย่างเหมือน rare earth เนี่ยเราได้ยินกันนะฮะว่าโอ้ยมันโหมันหายากมากนะครับ แล้วมันก็เป็น strategic product ในเชิงของ geopolitics ด้วยแต่คำถามคือราคามันขึ้นได้มากไหมเนี่ยเอาเข้าจริงมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะ rare earth เนี่ย คือแต่ว่ามันแค่โดนคุมโควต้าส่งออกไม่ได้คือมันเป็น on กับ off เลยแต่มันไม่ได้บวกแต่ว่าทองแดงเนี่ยถ้าเกิด จีนก็เริ่มลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับอเมริกาก็ลงทุนพวกนี้มีโอกาสที่จะ outperform สูงอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่ม2เนี่ยอันนี้คือในเชิงของ commodity ในเชิงของนั้นก่อนนะฮะอันนี้คือที่สุด ย้ายมาฝั่งของหุ้นเนี่ยเราจะมอง2ที่ผมยังเชื่อค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่า จีนเนี่ยยังเป็น top perform นะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะ outperform ในปีนี้มากๆนะครับแล้วก็เรามองเอียงไปทางด้านของ A มากกว่า H นะครับในปีนี้ แล้วเชื่อว่าการปฏิรูปเศรษฐกิจของจีนเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้ earnings ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถ outperform ขึ้นมาได้นะครับก็ไม่ได้มองเยอะมาก แต่ว่าคิดว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้าง flat ปีนี้
อืม
คงมีหลายบริษัทบวกขึ้นมาได้ ถ้าเกิดมี IPO ใหม่เข้ามาเนี่ยโอกาสที่จะเห็นตลาดหุ้นปรับตัวบวกแรงๆเนี่ยก็น่าจะมีนะครับถ้าเป็น region เนี่ยจะชอบในฝั่งของจีนที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในฝั่งของ sector เนี่ยผมจะเอียงมาทางด้าน healthcare ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดกลุ่ม tech เนี่ย ชะลอตัวไปนะครับโอกาสที่ตลาดจะปิดรับความเสี่ยงแล้วถอยเข้ามาในกลุ่ม defensive เนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่แล้วเพียงแต่ defensive growth ที่เคยเรียกว่าเงียบมาตลอดนะฮะ2-3 ปีเนี่ยหลังจากโควิดเป็นต้นมาแล้วไม่ค่อยฟื้นเลยเนี่ย ก็คือ healthcare แล้วปีนี้ healthcare เป็นปีที่ development นะครับเอียงมาทางด้านบวก สงครามการค้ามีโอกาสที่จะไม่เกิดนะฮะสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าโอเค เสือกระดาษทั้งนั้นนะฮะกลับมาส่งออกกันได้เหมือนเดิมคุยกันได้เหมือนเดิม แล้วพัฒนาการเข้ามาถึงจังหวัดที่ กำลังเติบโตแล้วทุกประเทศสนับสนุนพอดีนะก็เป็นธีมที่3นะครับที่เรามองว่าน่าจะสามารถ outperform ได้ในปี 2026 ครับ